สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะติดตั้งเบาะแคปของ วีโก้ นะครับ วีโก้ ติดตั้งเหมือนกันหมดนะครับ วีโก้ ตัวแรกเปิดแคปไม่ได้ วีโก้ ธรรมดา วีโก้ แชมป์ ติดตั้งเหมือนกันหมดนะครับ อันดับแรกก็ถอดกาบออกมาก่อนนะครับ ถอดกาบชิ้นล่างชิ้นบนแล้วก็มันจะมีน็อต อยู่สองตัวนะครับ แล้วก็หมุนน็อตออกแล้วก็มันจะสามารถเอาเบาะออกได้ ร้านเราอยู่ ในซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ลูกค้าท่านใดที่ ขี้เกียจมาร้านก็ให้เราไปติดตั้งให้ก็ได้นะครับ แต่เราก็จะบวกค่าน้ำมันเพิ่มนะครับ ติดงานนอกสถานที่ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีคลิปวิดีโอการติดตั้งให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสี่ สองตัวนะครับ เบาะแคปของเราเป็นเบาะแบบผลิตแบบตรงรุ่นนะครับ เป็นเบาะที่ฉีดฟองน้ำขึ้นรูปมาเป็นรูปเบาะเลยนะครับ ไม่ได้เป็นฟองน้ำแผ่นมาตัดเป็นเบาะนะครับ มีโครงเหล็กด้านใน เนื้อนุ่มนะครับ นั่งสบายออกแบบมาตาม สรีระในการนั่งของเรานะครับ ตัวกิ๊บยึดข้างบนนะครับ มันจะมีสามขานะครับ ตัวเบาะพิง นี่ครับ จะเป็นรูอยู่ข้างบนนี่นะครับ ใช้ไขควง ง้างนิดนึงนะครับ เพื่อสะดวกในการ เสียบขาเบาะเข้าไป มีอยู่สามขานะครับ วีโก้แชมป์นะครับ คันนี้ เบาะวีโก้ตอนนี้ขึ้นมาเต็มสุดนะครับ เมื่อก่อนมันจะไม่เต็มไม่เต็มถึงกระจก แต่ตอนนี้ขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ ออกแบบมาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวพิงนะครับ นั่งสบายนะครับ เบาะมันจะเอียงนิดนึงนะครับ แต่ไม่เอียงมาก นั่งสบาย นี่ครับ เสียบขาเบาะเข้าไปครับ มีสามขานะครับ ขาเบาะ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีขายึด แต่เราต้องถอด กิ๊บยึดพรมออกก่อนนะครับ ถึงจะเห็นรูน็อต แล้วเราก็ร้อยด้วยน็อตเบอร์สิบ ถ้าขามันเอียงนะครับ สามารถดัดได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวา ดัดนะครับ ใช้คีมล็อกหรือว่าเหล็กแป๊บมาดัดก็ได้นะครับ หรือว่าขามันสูงก็ต้องดัดนะครับ นี่ครับ ใส่น็อตเบอร์สิบทั้งสองด้านนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย ทีนี้ก็เป็นตัว นั่งนะครับ เบาะนั่งก็ เราแยกเป็นสองเบาะนะครับ เพื่อสะดวกในการเปิดเอาเครื่องมือ วีโก้เบาะนั่งจะจะง่ายนะครับ วางใส่บล็อกเลย เป็นเป็นฐานสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว ไม่ต้องกะนะครับ วางเลย แล้วก็ยิงสกรูสี่ตัวนะครับ สกรูเป็นสกรูหัวสว่านนะครับ เราแถมมานะครับ แล้วก็น็อตเบอร์สิบพร้อมแหวนเราก็แถมมา ลูกค้าแค่หาประแจเบอร์สิบสองตัวนะครับ แล้วก็ประแจเบอร์สิบสี่ แล้วก็สว่านตัวหนึ่งนะครับ สามารถติดตั้งเบาะแคปวีโก้ได้เลย นะครับ แล้วเราก็วางตัวปิดกล่องเครื่องมือนะครับ เบาะแคปราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีคลิปในการติดตั้งให้ดูนะครับ การติดตั้งไม่ยาก ติดตั้งง่ายครับ สินค้าเป็นงานสั่งนะครับ เราไม่ได้ตุนสินค้า เราไม่ได้ตุนสินค้าไว้ โรงงานจะใช้เวลาผลิตอยู่ประมาณสิบวันนะครับ ถึงจะได้ติดตั้ง เพราะมันเป็นงานที่เราปล่อยให้ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ ถ้าตุนของแล้วมันขายยาก เบาะแคปราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ซอยวัดศรีวลีน้อย ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ สวัสดีครับ